ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าเดือนนี้นะครับมีลูกค้าทักมาแล้วก็ลูกค้าซื้อรถเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าปลายปีแบบนี้เดือนพฤศจิกายนแบบนี้นะครับเป็นฤดูแห่งการออกรถนะครับแน่นอนครับ BENZ เอ็น เค ของเรานะครับหารถสวยๆดีๆมาให้กับท่านผู้ชมหลายคันหลายสไตล์มาให้เลือกเนี่ยหลากหลายเลยทีเดียวรวมถึงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกถึงสิบคันสวยๆทุกคันแน่นอนครับเชื่อแน่ว่าถ้าท่านผู้ชมชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับได้รถสวยๆดีๆไปอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งคันแน่นอนและนอกจากรถสวยๆดีๆแบบนี้แล้วนะครับ BENZ เอ็น เค ของเรายังมีโปรโมชั่นดีๆแคมเปญพิเศษดีๆประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับกับ BENZ เอ็น เค Mega Sale สองพันยี่สิบสาม นะครับโอกาสเดียวที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยพร้อมส่วนลดจัดหนักส่งท้ายปีสูงสุด ห้าแสน บาทเลยทีเดียวยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับเริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์กับรถซุปเปอร์คาร์นะครับรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นการผสมผสานสมรรถนะเครื่องยนต์แบบสปอร์ตนะครับกับความสะดวกสบายในรูปแบบสปอร์ตซาลูนกันแบบลงตัวเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง Porsche Panamera โฟร์ E Hybrid นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Jet Black Metallic ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Two Tone Black and Bordeaux Red นะครับคันนี้สวยงามสุดๆไปเลยทีเดียวและมาในรูปแบบโฉมใหม่นะครับกับรถซุปเปอร์คาร์ในตระกูล Porsche นะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามและก็ใหม่มากๆเลยทีเดียวนะครับดีไซน์ของตัวรถเนี่ยออกแบบมาได้ล้ำสมัยมากๆและยังมาพร้อมกับการประหยัดน้ำมันและความแรงควบคู่กันไปเลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก สองจุดเก้า ลิตรนะครับให้เทอร์โบคู่แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ แรงม้านะครับเมื่อรวมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้านะครับความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเพียงแค่ สี่จุดสี่ วิเท่านั้นนะครับชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งนะครับวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าสิบหก กิโลนะครับจับคู่กับเกียร์ พี ดี เค แปด สปีดนะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่ามีความแรงความเร็วและก็เน้นประหยัดพลังงานเหมาะกับรถยุคใหม่มากๆเลยนะครับเรามาดูในส่วนของการดีไซน์ของตัวรถนะครับคันนี้ตกแต่งสวยงามตามแบบฉบับของ Porsche Panamera เลยทีเดียวตัว Panamera เนี่ยไฮไลท์ก็คือเป็นรถซาลูนทรงสปอร์ตนะครับท้ายเนี่ยจะมีความตัดนิดๆมีความสปอร์ตหน่อยๆนะครับเป็นรถต้นแบบของยุครถซีดานรุ่นนี้เลยทีเดียวกระจังหน้าสวยๆนะครับได้ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix นะครับพร้อมระบบ พี ดี แอล เอส Plus ด้วยนะครับและยังมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นะครับลาย ไน หนึ่งหนึ่ง Turbo Design นะครับ มีประตู soft close ประตูดูดนะครับทั้ง สี่ ประตูเลยทีเดียวรูปทรงรถเนี่ยจะเป็นรูปทรงดั้งเดิมในตระกูล Panamera เลยทีเดียวไฟท้ายก็สุดสวยนะครับจะมีเส้นลากยาวจากด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวา พร้อมสัญลักษณ์ Porsche นะครับ diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละสองนะครับเท่มากๆเลยและยังมาพร้อมกับหลังคา panoramic roof ด้วยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนัง Nappa Leather สีแดงนะครับคอนโซลจะเป็นสีดำสวยงามมากๆนะครับกว้างใหญ่นั่งสบายเลยทีเดียว ในส่วนของการตกแต่งดีไซน์นะครับคันนี้ครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ จี ที Sport Steering Wheel นะครับได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ และตรงหัวหมอนตรงที่นั่งนะครับท่านผู้ชมมาพร้อม Porsche on Headrest นะครับก็คือปั๊มตัวโลโก้เข้าไปในตัวหัวหมอนเลยนะครับและยังมาพร้อมกับการปรับเบาะ สิบสี่ way นะครับพร้อมระบบ Memory และยังมาพร้อมกับระบบเบาะเย็นด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลยทีเดียว ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับคันนี้โดดเด่นด้วย Sport Chrono Package นะครับมี Heads Up Display นะครับไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบทัชสกรีนนะครับคอนโซลเกียร์จะอยู่ตรงกลางนะครับมีโหมดต่างๆเนี่ยปรับได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวแอร์ก็จะปรับได้ สี่ โซนนะครับที่นั่งด้านหลังแน่นอนครับรุ่น Panamera โฟร์ แบบนี้นะครับกว้างนั่งสบายนะครับถือว่าเป็นรถ Luxury อีกหนึ่งคันในตระกูลซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียวและในบ้านเรานะครับถือว่าเป็นที่นิยมมากๆ สามารถจอดช่องรถซุปเปอร์คาร์ได้ทุกห้างทั่วประเทศไทยเลยนะครับสำหรับซุปเปอร์คาร์ Porsche Panamera คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ mega sale นะครับเหลือเพียง ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สุดยอดรถซีดานนะครับรุ่น flagship เรือธงของค่ายใบพัดสีฟ้าขาวสัญชาติยุโรปนะครับที่ถูกยกย่องให้เป็นรถ luxury สุดหรูอีกรุ่นหนึ่งของโลกเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง นะครับ BMW เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี M Sport นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับและนี่คือรถรุ่นที่เป็น flagship เรือธงนะครับจากค่าย BMW นะครับซีรีส์เจ็ดนะครับเทียบเท่า S-Class ของ Mercedes-Benz เลยทีเดียวถือว่าเป็นตัวชนความหรูหราความสวยงามนะครับความสะดวกสบายนะครับจัดเต็มอยู่ในรุ่นนี้เลยทีเดียว คันนี้นะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ Twin Power นะครับหก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ แปด สปีดนะครับแน่นอนครับตัวเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยน่าเก็บน่าใช้มากๆเลยนะครับในส่วนของการตกแต่งนะครับคันนี้หรูสุด luxury สุดๆเลยทีเดียวภายนอกนะครับตกแต่งด้วยชุดแต่ง M Aerodynamic Package นะครับมาพร้อมกับล้อแม็ก M Lifestyle นะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับสวยงามมากๆและไฟหน้าเนี่ยดีไซน์ใหม่สุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อมระบบ BMW Laser Light นะครับรูปทรงของตัวรถเนี่ยนะครับจะมีขนาดไซส์ long wheelbase นะครับนั่นก็คือกว้างนั่งสบายนะครับที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะกว้างกว่าตัวรถซีดานปกตินะครับคันนี้มาพร้อมระบบ soft close นะครับมีระบบกุญแจ BMW Display Key นะครับ หลังคาแก้วคันนี้สวยงามมากๆนะครับ เป็นระบบ Panorama Glass Roof Sky Lounge ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสวยงามจริงๆครับตัวหลังคา และไฟท้ายบอกได้เลยนะครับว่าสุดสวยหรูสุดเลยทีเดียว ช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า และก็ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลสวยงามจริงๆนะครับ ตัวเบาะเองนะครับ ทั้งที่นั่งด้านหน้าและก็ที่นั่งด้านหลังนะครับ ปรับไฟฟ้าได้นะครับ มีตัวระบบ Memory นะครับ มีเบาะเป่าร้อนเป่าเย็น และที่นั่งด้านหลังเนี่ยมี Massage Function ด้วยนะครับ สามารถเป็นเบาะนวดได้นะครับ และที่นั่งด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยถือว่าเป็นที่นั่งที่สบายที่สุดเลยทีเดียว ในส่วนของตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ ตัดเย็บเบาะแบบสวยงามเลยทีเดียวหลังคา ก็หุ้มด้วยหนัง Alcantara นะครับ มีความหรูหรามากๆ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มาพร้อมเครื่องเสียง Bowers and Wilkins Sound Surround System นะครับ และระบบปรับอากาศนะครับ เป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระ สี่ โซนด้วยกันนะครับ และสามารถปรับสีไฟ Ambient Light ได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ชุดมาตรวัดนะครับ เป็น BMW Live Cockpit Professional นะครับ การเชื่อมต่อของรถคันนี้นะครับ เป็นระบบ BMW Connect Drive นะครับ ครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ยู เอส บี และคันนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับ Wireless Charger ด้วยนะครับ ที่นั่งด้านหลังนะครับ ถือว่าเป็นที่นั่งที่สบายของรถซีดานในตระกูล BMW เลยทีเดียวนะครับ มีจอแยกซ้ายขวานะครับ ในส่วนของที่นั่งด้านซ้ายเองสามารถปรับเอนนอนได้อย่างสบายนะครับ มีเบาะนวด เบาะร้อน เบาะเย็นครบเลยทีเดียว และคันนี้นะครับท่านผู้ชมอยากให้นอนด้านหลังนะครับ แล้วก็มองท้องฟ้า มองหลังคากระจก Panorama Glass Roof แบบ Sky Lounge นะครับ จะมีไฟนะครับจุดๆนะครับบนหลังคาแก้วนะครับที่เปลี่ยนตามสีไฟ Ambient Light ของตัวรถสวยงามจริงๆนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นยนตกรรมลำดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว และราคาคันนี้นะครับลงมากว่าครึ่งจากป้ายแดงคุ้มมากๆเลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าวิ่งน้อยจริงๆนะครับมาพร้อม warranty บี เอส ไอ ถึงเดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สามล้านห้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับสปอร์ต สอง ประตู สี่ ที่นั่งนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ตัว Minor Change รุ่นสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมและคันนี้ไฮไลท์มาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz ซี สองร้อย Coupe AMG Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทานะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำและนี่คือ C-Class นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า รถสปอร์ต สอง ประตู สี่ ที่นั่งรุ่นสุดท้ายนะครับในตระกูล C Coupe นะครับคันนี้น่าเก็บน่าใช้งานมากๆ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี นะครับ ตัว ซี สองร้อย Coupe Facelift นะครับ รุ่นสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นเครื่อง สองพัน นะครับท่านผู้ชม และคันนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยจะเป็นรถ สอง ประตู ทรงสปอร์ตท้ายตัด สี่ ที่นั่งนะครับ ขนาดกำลังพอดี เน้นความสปอร์ตนะครับ สภาพสวยงามกริบเลยทีเดียวมาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof และไฟท้ายถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของตัว ซี สองร้อย Coupe เลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ระบบ Hand Free Access นะครับ Diffuser ปลายท่อคู่ภายนอกเนี่ยความสปอร์ตจัดเต็มเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งสวยงามหรูหราเน้นความสปอร์ตนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ ได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอแดชบอร์ดมาพร้อมระบบดิจิตอลนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ เป็นระบบใหม่นะครับ กว้างใหญ่กว่าตัวรุ่นเก่านะครับ มี controller อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ คันนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายเลยทีเดียว มีทั้งโหมดสปอร์ต Sport Plus นะครับ เน้นความนุ่มนวลก็เลือกความสปอร์ตนะครับ เน้นการประหยัดก็เลือก Eco เลยครับท่านผู้ชม และคันนี้นะครับยังมีไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ การเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ ยู เอส บี นะครับครบเลย และคันนี้นะครับท่านผู้ชมสภาพเนี่ยสวยงามมากๆนะครับน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยที่สุดแห่งปีนี้เลยนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่รุ่นนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ หนึ่งพัน กับ เจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งพัน กับ เจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นนะครับหาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนกับ เก้าหมื่น บาทคันนี้ราคาพิเศษ mega sale นะครับเหลือเพียงสองล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มาต่อกันที่ S-Class ในคราบรถสปอร์ตนะครับ คันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ คันที่ สี่ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium นะครับ มาพร้อมสีเทาดำนะครับ Graphite Grey Metallic ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ซี แอล เอส นะครับท่านผู้ชมจัดอยู่ใน S-Class ไม่ใช่ C-Class นะครับ มีความสวยงามหรูหราผสมผสานความสปอร์ตลงตัวมากๆเลยทีเดียวและคันนี้ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับรุ่นนี้นะครับออกมามีเฉพาะตัวท็อป เอ เอ็ม จี Premium เท่านั้นนะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน เสริมหล่อด้วยกระจังหน้า จี ที สุดเท่เลยทีเดียว ไฟหน้าดีไซน์สุดสวยนะครับ พร้อมระบบ Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาซันรูฟนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ รูปทรงรถเนี่ยจะเป็นรถซีดานนะครับ สี่ ประตู แต่ว่าท้ายตัดคูเป้แล้วก็และยังมาพร้อมกับกระจก frameless นะครับมีระบบ Keyless Go Package มาให้ ไฟท้ายก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของตัว ซี แอล เอส อยู่แล้วนะครับมาคู่กับ Diffuser ปลายท่อคู่นะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยทีเดียวและคันนี้ยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access ด้วย เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสุดสวยเลยทีเดียวมีไฟ Ambient Light นะครับสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีสวยงามมากๆเลยนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับกล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศา เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่นะครับ เป็นแบบ สาม ก้านท้ายตัดพร้อม Paddle Shift Gear นะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอยาวแบบ Wide Screen Cockpit เลยทีเดียว ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ จะเป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ สาม รูปแบบนะครับ มี Heads Up Display มาให้ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ มาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ เชื่อมต่อได้ครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี นะครับ และในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับ มีทั้งหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot Assist ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ คันนี้ถือว่าเป็น S-Class ทรงสปอร์ตที่น่าใช้งานเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นกับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาปกติที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ mega sale นะครับเหลือเพียง สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ในงบประมาณ หนึ่ง ล้านนิด ๆ นะครับท่านผู้ชมได้เป็นเจ้าของรถสปอร์ตซาลูนตัวท็อปเครื่องแน่นชุดแต่งเต็มนะครับ แถมวิ่งมาเพียงแค่หลัก หมื่น กว่ากิโลเท่านั้น คุ้มสุดคุ้มกันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Cosmo Black นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ ซี แอล เอ นะครับ รถซีดานสปอร์ตคูเป้สี่ประตูกระจก frameless ตัวท็อปนะครับ ตอนนี้ราคาดีมากๆนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ หนึ่ง ล้านต้นๆเท่านั้นก็ได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ตัวท็อปแบบนี้นะครับ ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคัน ไฟหน้าไบซีนอน ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว หลังคาแก้ว panoramic glass roof รูปทรงรถนะครับ ที่เป็นสไตล์ชัดเจนนะครับ ซีดานสปอร์ตคูเป้ท้ายตัดนะครับ ไฟท้ายสุดสวยเลยทีเดียวช่องเก็บสัมภาระกว้าง เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงและเบาะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหนัง Alcantara สวยงามหรูหรามากๆ มาพร้อมพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ เรื่องโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลยทีเดียว ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ และคันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งมาน้อยไม่แพ้คันอื่นๆของสัปดาห์นี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนกับเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ mega sale นะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับโฉมนี้รุ่นนี้มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยผลิตออกมาน้อยนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยขายดิบขายดี ย่อมทำให้รถรุ่นนี้หายากเป็นธรรมดานะครับท่านผู้ชม และตอนนี้มีเข้ามาแล้ว หนึ่ง คันนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก นะครับ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Exclusive Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับ และนี่คือ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ตัว Facelift Minor Change นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล เป็นตัว Exclusive นะครับ รถมือหนึ่งเนี่ยผลิตตัว Exclusive เนี่ยออกมาน้อยมากๆนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยออปชั่นจัดเต็มแล้วก็ขายดีมากๆเลยทีเดียว และก็เลิกผลิตไปนะครับ ตอนนี้มีรถเข้ามาแล้วนะครับ ใครตามหาอยู่ต้องรีบเลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองพัน ซีซี หนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ คันนี้เป็นตัวชุดแต่งสุดสปอร์ตเลยทีเดียว เสริมหล่อด้วยกระจังหน้า diamond grille นะครับ พร้อมดาวกระจกและสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวจมนะครับ ได้ไฟหน้าแบบตัวท็อปเลยทีเดียวเป็นตัว multi-beam นะครับ ล้อแม็กนะครับขนาด สิบแปด นิ้ว รูปทรงรถเนี่ยเป็นซีดาน สี่ ประตูซาลูนกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวและคันนี้มาพร้อมไฟท้ายสุดสวยนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเข้าไปภายในครับท่านผู้ชมเปิดเข้ามาเนี่ยละมุนเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นเบาะหนังสีครีม silk beige นะครับตัดด้วย trim ลายไม้สีน้ำตาลสวยงามเลยนะครับและยังมีไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้เนี่ยหลากหลายสีเลยทีเดียว interior ภายในเนี่ยให้ สิบ เต็ม สิบ เลยทีเดียว มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลแล้วนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวรุ่นเก่าพร้อมการเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียวมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ Parking Pilot Assist ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยทีเดียวเพราะว่ามาพร้อมระบบ Sun Protection Package นะครับนั่นก็คือม่านหลังไฟฟ้าและและม่านข้างนะครับท่านผู้ชมกว้างนั่งสบายสุดสวยภายในนะครับสภาพเนียนกริบเลยทีเดียวคันนี้สวยงามมากๆรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ Mega Sale เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับซีดาน luxury สุดหรู ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับเครื่องยนต์ผสมผสานระบบไฟฟ้าสุดประหยัดเลยทีเดียวสภาพสวยงามแถมวิ่งน้อยสุดๆเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid Exclusive นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Chestnut Brown นะครับและนี่คือรถซีดานขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เป็นรองเพียงแค่ S-Class เท่านั้นนะครับความสวยงาม Luxury คันนี้สุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมเครื่องยนต์ สาม ระบบนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับมีระบบ Plug-in มาให้ และก็มีตัวระบบไฮบริดนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก แปดสิบแปด แรงม้านะครับเสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบ กิโลนะครับและเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลย มีทั้งความแรงนะครับมีทั้งความประหยัดลงตัวที่เครื่องยนต์รุ่นนี้เลยนะครับคันนี้เป็นตัว Exclusive ตัวกลางนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าออปชันเนี่ยใกล้เคียงกับตัวท็อปเลยนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยทีเดียวชุดแต่งสุดหรูรอบคันนะครับได้กระจังหน้าลายซี่นะครับสวยงามแบบ S-Class เลยทีเดียวพร้อมสัญลักษณ์ดาวลอยนะครับไฟหน้าระบบ multi-beam แบบตัวท็อปเป๊ะเลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับมองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะเป็นซีดานทรงใหญ่กว้างนั่งสบายเลยทีเดียวมาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้ายสุดสวยนะครับช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับคันนี้มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลคลาสสิกแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไม่พอนะครับ trim ชุดแต่งก็เป็นลายไม้สีน้ำตาลด้วยสวยงามคลาสสิกมากๆคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟได้ หกสิบสี่ สี ถือว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้อง ส มร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับพวงมาลัย multifunction หน้าปัดเรือนไมล์กับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเชื่อมเป็นหน้าจอแบบเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมแบบตัวท็อปด้วยนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับเลือกโหมดการดึงพลังงานของตัวรถมาได้นะครับและคันนี้ความปลอดภัยนะครับยังมีทั้งตัว Blind Spot นะครับมีทั้งตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัติครบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับปรับแอร์แยกได้สามโซนเลยทีเดียวคันนี้สวยงามมากๆนะครับน่าใช้งานและราคาดีแบบสุดๆไปเลยครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นถือว่าน้อยจริงๆนะครับกับราคาปกติที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ mega sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ Hot item ของร้อนเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้คันก่อนนะครับจองไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวคันนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับใครที่กำลังตามหารีบเท่านั้นนะครับถึงจะได้เป็นเจ้าของกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ เอส ยู วี Mid Size ทรงสปอร์ตคูเป้ท้ายตัดขายดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมคันก่อนเนี่ยขายได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวตอนนี้มีคันใหม่เข้ามาแล้วสีขาวละมุนสวยงามสภาพดีเลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี นะครับกับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time เลยทีเดียว ตัวท็อปชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยยกสูงนะครับพร้อมลุยเลยทีเดียวมาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามีระบบ Keyless Go มาให้นะครับและแน่นอนครับไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือองศาจากหลังคาไปจนถึงฝาท้ายนะครับจะเป็นองศาต่ำรูปทรงคูเป้สวยงามเลยทีเดียวไฟท้ายนะครับก็มีความสวยงามสปอร์ตนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียวมาพร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่นะครับและยังมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access ด้วยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับเครื่องเสียง Burmester Surround กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยครบเลยทีเดียวพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับมี Heads Up Display มาให้หน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับมีการเชื่อมต่อครบครันนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกเนี่ยหลากหลายเลยทีเดียว Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับมาพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี ครบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย รถสวย Hot Item แบบนี้อยู่กับเราไม่นานแน่นอนครับสำหรับ จี แอล ซี คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ mega sale เหลือเพียง สองล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับลดไซส์ลดขนาดลงมานะครับเป็นรถ Compact เอส ยู วี รุ่นเริ่มต้นตัวท็อปนะครับแน่นอนครับลดราคาลงมาด้วยนะครับคันนี้ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Cosmo Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับแน่นอนครับรุ่นตัวท็อปนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี สอง ร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า bi-xenon นะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ช่วงล่างยกสูงกำลังพอดีนะครับ ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ตัวเริ่มต้นเหมาะแก่การใช้งานในเมืองมากๆนะครับ ขับคล่องแคล่วเลยทีเดียวมาพร้อมหลังคาแก้ว panoramic glass roof นะครับ ไฟท้ายสวยๆนะครับ diffuser ปลายท่อคู่ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยเก็บของได้พอสมควรเลยทีเดียวและยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับเบาะตรงกลางจะเป็น Alcantara นะครับรูปทรงเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะทรง Artico นะครับนั่งสบายนะครับกระชับมากๆ ตามรูปแบบความสปอร์ตของตัวรถนะครับมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดนะครับพร้อมปุ่ม multifunction และ Paddle Shift Gear นะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเรื่องโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ยู เอส บี นะครับและรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยอดนิยมมากๆนะครับและคันนี้ราคาดีเลยทีเดียวนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ mega sale นะครับเหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมต้องจัดให้เป็นรถราคาดีประจำสัปดาห์เลยนะครับและคันนี้มาพร้อมสมรรถนะดีเยี่ยมพร้อมการใช้งานแบบจัดเต็มเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban นะครับมาพร้อมสีขาว Cirrus White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเป็น เอส ยู วี นะครับตัวเริ่มต้น Compact Car เหมือนคันเมื่อกี้เลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้เป็นตัวเริ่มต้น Urban นะครับเน้นการประหยัดพลังงานนะครับแต่ขนาดรถเนี่ยเท่ากับตัวท็อปเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีกับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าคันนี้ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับได้ไฟหน้าไบซีนอนล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับช่วงล่างก็ยกสูงไม่แพ้กันนะครับกำลังดีพอดีขับขี่คล่องแคล่วเลยทีเดียวกว้างนั่งสบายนะครับมาพร้อมช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้พอสมควรเลยทีเดียวเข้าไปภายในนะครับตัวฐานเบาะเนี่ยจะเป็นฐานเบาะกว้างกว่าตัวท็อปนะครับนั่งสบายเลยทีเดียวตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอคอนโซลกลางมีโหมดให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับคุยโทรศัพท์ภายในรถนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายออปชั่นจัดเต็มเน้นใช้งานประหยัดพลังงานต้องรุ่นนี้เลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ mega sale นะครับเหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับสิบคันนี้นะครับรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียวนะครับชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมนะครับต้องรีบจับรีบจองเลยทีเดียวแต่ถ้าทั้งหมดนี้ยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูมเบนซ์ เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับมาที่เบนซ์ เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook เบนซ์ เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่เบนซ์ เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยสัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ